กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
มันจะกริ๊งกริ๊งเหรอ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel มาเด้อพีน้องกินโจ๊ก เลิกงาน 2 ทุ่มรู้กินหยัง
สวัสดีค่ะ มาเด้อ จ้าโจ๊ก จ้าโจ๊กเด้อพีน้อง โอ้ใส่ละถุงขยะเยอะเลย ผง
โจ๊กร้อนๆ
โจ๊กรอบดึก โจ๊กกลางคืนเลย โจ๊กรอบดึก จะเอาผงนี่มาเหรอ
ผงอะไร
เนี่ย
เสียงอย่างแนวพุ่ง อะไรอ่ะ
ปรุงรสก่อน มาเด้
ใส่ยังไงวะ
อ ใส่น้ำตาล
ใส่ต้นหอม
นิดหน่อย เราจะกินนะชอบ
เนี่ยเผาผลาญไขมัน
พริกผงไหม เอาไหมเอาเยอะไหม
ใส่หมดเลย
น้ำตาลไหมใส่ยัง ไม่ใส่
ไม่ใส่ กินง่ายๆพีน้อง มีเวลาเฮ็ดกับข้าว กินโจ๊กนี่แหละง่ายสุดแล้ว
เขาบอกเอาใส่เอาอย่างเอาหมูให้หน่อยๆเลย
หมูมันแพง โอ้ข่อยก็มีแต่หมู
ใส่ ของข่อยก็มีแต่หมูฮะเรา จวดพีน้อง กินสิ แซ่บแซ่บแซ่บ
โจ๊ก บางกอกว่ะ
ว่ากินโจ๊กต้องตักบนๆไปเรื่อยๆ ตักในๆมันห่อน
ตักลึกๆ นี่อีหยัง เราต้องโก้หน่อย เพิ่มไขมัน ปาท่องโก๋หน่อยเนาะ
กินเล่น มากินเล่นเลย
ให้มันซึมซับดูดน้ำก่อน
กล่องเขาขึ้นดำแล้ววะ
ก่อนมันจะไปดูดข้างใน
หรือเขาดำเอง หรือเขาดำเองวะ
จะปรับแสงต่ำเนาะ
เออ เวลาเฮ็ดกับข้าวพีน้องเอ้ยเลิกดึก กินรอบดึก ข้าวต้มรอบดึก เอาไปเลยนะตักไปเลย
จางนะ เขาเรียกโจ๊กไม่ใช่เหรอ
อิจฉาคนอยู่บ้านนอกเนาะ เขานอนแต่ปานนี้เขายังกินอยู่ นั่นก็ได้ตื่นหนึ่งหรอบ่ฮะ
นอนเร็วตื่นเร็ว
เวลาเขากลับบ้านเนี่ยสิเนาะ นอนแต่ทุ่มหนึ่ง 4 ทุ่ม
สี่ทุ่มตื่น
เออ นอนต่อยตี 2ตื่น
มื้อหนึ่งตื่นสามเที่ย
เขามาหมักตับเลย เพราะมันคาว
หนักมันก็ไม่ต่ำ
ก็จะได้เงินเขาเนาะโอ้ยจนเจ้าของลาวเนาะปวดแขนหมด
อยู่บ้านนอกบ่อึดแนวกินนี่เนาะ
อืม
หากินง่าย
บ้านเฮาแล้งตัว ฝนบ่ตก
จังหวัดใดน้ำท่วมอะ
บ่เกินกันเลยเนาะ หมดเลย
บางจังหวัดก็น้ำท่วมบางจังหวัดก็แล้ง มันบ่เสมอภาค เพราะว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า
คือเขาขี่รถไปอ่ะ ขี่ไปขี่ไปตอนนี้ทางนี้ฝนตกขี่ไปฝนบ่ตก บ่มัก เพื่อใครที่เจ้าอยู่หั่น45บ่ได้นี่ถุงหนึ่งเนี่ย แพงกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก เกือบได้ออมถุงหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
เพิ่มอีก15 บาท
บอกว่า มันมี หมดทั้งหมด85 บาท
อันหนึ่ง40อันหนึ่ง45
ไข่เค็มหมู45อยู่เพื่อกินหรือว่ากินเพื่ออยู่
คือกันเนาะ กินก็อยู่บ่ได้ มันต้องคู่กันไป
อยากกินตำบักหุ่งแต่นะไม่ได้กินโดนแล้ว เกี่ยงตับ
กินบ่
บอก ใจน้ำคอยเด็ก อิ่มแล้วพีน้อง
บ่ใส่แกง
มันมืดน้ำคือห้องวะบัว นี่ โอ้
โอเคพีน้องจำนี่ก่อนนะครับเนาะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็เซลหนี
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ห
มาในรอบดึกเด้อพีน้อง
นุ่มโรงงานสาวโรงงานครับ ชีวิตก็แบบนี้แหละ กินง่ายๆเนาะเลิกงานมากอะ
ก็จะได้เงินเขาพีน้องเอ้ยร่างกาย
ร่างกายกับบ่สุขภาพ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊งก่อน
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง